บัดนี้มันสามารถที่จะกินเบิดทั้งตาได้บ่
ได้ค่ะ ผู้ลางคนเขาก็แล้วแต่ผู้ แต่ว่าอันทดลองเบิ่งก็กินได้นะคะ
ครับ
บ่เป็นหยัง
กินได้
ส่วนมากลูกค้าก็กินเบิด กินเบิดฮอดไข่มัน ขี้มันพุ้น
<laughs>
ส่วนมากจะกลุ่มเก่าน่ะหลาย กลุ่มใหม่ก็มีอยู่
ครับ ผู้เคยซื้อไปกินแล้วเพิ่นก็กลับมาอีก
แม่นค่ะ
ครับ
ถ้าผู้บ่เคยกินก็ว่า
ครับ
มันแพงจั่งซี้นะ แต่ว่าผู้เขากินแล้วเขาก็ติดใจ เขาก็มาซื้ออีก สั่งอยู่ตลอด
ครับ
ส่วนมากก็ลูกค้าเก่าน่ะหลาย
ครับ สามารถที่จะขนส่งเป็นหอยเนื้อต่างจังหวัดนี่ได้บ่
ก็ขายกล่องละ 100 จำศีลให้แถมน้ำจิ้มนำ
แถมน้ำจิ้มให้พร้อม จำศีลให้พร้อม
ค่ะ
คือเอาไป
แต่สิบ่หลายดอกช่วงนี้
<laughs> เอาไป เฮาไปลวกแล้วก็จิ้มเลย
แม่นค่ะ
ครับ พื้นที่บ่หลาย แล้วก็ต้นทุนบ่หลายนะครับพี่น้อง สามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมแล้วก็อาชีพหลักได้เนาะครับเนาะ ครับ ยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวผู้ ตัวตูดขาวค่ะ ตัวนี้
ขาว
แม่น
วงนี่บ่ครับ
นี่ค่ะ วงนี่
โอ้ วง
ตัวนี้จะตูดดำๆ นี่คือตัวแม่ตัวนี้ตัวผู้
ครับ
แล้วก็ตัวแม่นี่จะตูดดำแล้วก็ปากเรียบ
ปากเรียบ
ฝาเพิ่นจะเรียบ
ครับ
แล้วก็ตัวผู้นี่มันจะขว่ำลงนิดนึง เห็นบ่นี่
โอ้
ขว่ำปลายนี่
มันจะง่อนหน่อยนึง
แม่น
ครับ
เบิ่งง่าย
ๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่เนาะครับเนาะ ครับ วันนี้นะครับ บ่าวเชษจะพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับพี่น้อง ใช้พื้นที่บ่หลายนะครับพี่น้อง นำข้างบ้านหลังบ้านก็สามารถที่จะเลี้ยงเสริมเป็นรายได้ได้นะครับ แล้วก็ตลาดก็มีความต้องการอีกหลายนะครับพี่น้อง มีเท่าใดก็บ่พอขายนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับคุณแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักนะครับ
แม่นิดบ้านหนองยาวเด้อค่ะ แม่นิดบ้านหนองยาว ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดมค่ะ
ครับ มีเบอร์โทรบ่ครับแม่
เบอร์โทร 0633982842 ค่ะ
ครับ เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กกะหอยเชอรี่ทองมาฟาร์มค่ะ
ครับ เพื่อพี่น้องอยากมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งงานอยู่นี่ก็ได้บ่ครับแม่
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดี
ต้อนรับเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเพื่อเป็นอาชีพเป็นรายได้เสริมเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันหลายก็เป็นอาชีพหลักได้เพราะว่าเฮาลวกจิ้ม
ครับ ครับ ใช้พื้นที่นี่บ่หลายเพิ่นบ่ครับเนี่ย
บ่ค่ะ ประมาณ 2 งานค่ะ
2 งานหลังบ้านเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
หลังบ้านก็สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับพี่น้อง
ค่ะ
มันเลี้ยงยากบ่ครับแม่สำหรับ
บ่ค่ะ หอยเชอรี่สีทอง เลี้ยงบ่ยากค่ะ เลี้ยงง่าย แค่มีอาหารให้มัน พืชน้ำแฮ่งดี น้ำจะบ่ได้เสีย ครับ เป็นจอก เป็นแหน เป็นพวกเถา พวกผำก็ได้ค่ะ
บัดนี้มันมีความพิเศษจั่งใดครับแม่ มันต่างจากหอยเชอรี่นาเฮาจั่งใด
พิเศษก็คือรสชาติมันจะกรอบแซ่บ แล้วก็ออกหวานนิดๆ บ่ค่อยมีเมือกนะคะ
มันจะหวาน
แม่นค่ะ รสชาติมันจะดีกว่ากัน
มันจะบ่เหนียวคือหอยนาเฮาแม่นบ่
ค่ะ จะกินง่ายกว่า
บัดนี้เฮาเบิ่งจั่งใดว่ามันเป็นสีทองแท้บ่ทองแท้
สีทองแท้ก็คือ อยู่นำนาเพิ่นก็สิมีเปลือกสีทองคือกันนะคะ แต่ว่าปากนี่หม่องเนื้อมันจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ
โอ้ จุดเบิ่งทางในเนี่ย
แม่น ทางในค่ะ
ครับ
อยู่นาเฮาก็สีเหลืองงามคือกันเปลือก แต่ว่าข้างในเพิ่นก็สีดำนะคะ
ครับ โอ้
ตัวนี้จะข้างในสีเหลืองทอง
ต้องเบิ่งทางในนำ
แม่นค่ะ
หลายคนเขาอาจสิเข้าใจผิดไปเก็บนำนามาเลี้ยงนั่น
แม่น
คือบ่แม่นสายพันธุ์แท้
แม่นค่ะ
ครับ
อันนี้เป่าฮื้อน้ำจืด
โอ้ เป่าฮื้อน้ำจืด
แม่น
อีกชื่อหนึ่งเพิ่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ เป่าฮื้อน้ำจืด โอ้ มันจะต่างกันอยู่เนาะกับหอยเชอรี่นาเฮา
ต่างแฮงค่ะ
ครับ ผมก็นึกว่ามันจะเปลือกคือกันเอามาเลี้ยงได้เลย
บ่ได้ค่ะเปลือกสีแดง
บ่ได้
สีทองก็จริง แต่ว่าเนื้อสีดำ
ครับ แล้วพฤติกรรม
ตัวนี้เนื้อทอง
การกินของเพิ่นนี่คือหอยเชอรี่นาเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ แบบเดียวกันเลย กินเก่ง <laughs> มีเท่าใดก็กินอยู่เบิดมื้อเลยค่ะ
ครับ แบบเดียวกันเลย
ค่ะ
อยู่นี่คือแม่เฮ็ดครบวงจรตั้งแต่เพาะเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ แต่อนุบาลขึ้นไป
ครับ ตั้งแต่อนุบาลลูกนะครับพี่น้อง
ค่ะ
เริ่มแรกๆนี่เฮามาเลี้ยงหลายบ่ครับเนี่ย
บ่ค่ะ ประมาณตัวละบาทก็ 100 กว่าโตค่ะ
100 กว่าโต
แม่นค่ะ
จาก 100 กว่าโตจนเป็นฟาร์ม
ค่ะ
ส่งทั่วประเทศเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ส่งทั้งไข่ทั้งแม่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ส่งได้ ค่ะ ก่อนจะส่งก็จำศีลให้ได้ค่ะ
โอ้ มีวิธีการจำศีลอีกพร้อม
แม่นค่ะ
เฮ็ดจั่งใดครับจำศีล
วิธีจำศีลมันก็มีหลายรูปแบบ บางคนก็เอาดินใส่ ผู้ลางคนก็เอาเฟืองใส่ ผู้ลางคนก็เอาตากพัดลม ผึ่งพัดลม อันนี้จะเน้นผึ่งพัดลม คืนหนึ่งมันก็แห้ง
โอ้ ผึ่งพัดลม
แม่น เอาใส่ตะกร้าแล้วก็เรียงเรียงไว้ ถ้ามันหลายเฮาก็เอาพัดลมเปิดเลย
โอ้ เปิด
มันก็จะหลับ แม่นค่ะ
ครับ มันจะหลับ มันจะคล้ายๆ มันเข้าไงบ่ครับ
แม่นค่ะ เขาเอิ้นหอยเข้าไงล่ะค่ะ
โอ้ เขาสิเอิ้นว่าหอยเข้าไง
ค่ะ
มันจะอยู่ได้จักมื้อครับ เวลาเฮาจำศีลไว้ โอ้ เป็นเดือนเลยบ่
แม่น เดือนถึง 2 เดือน เพราะว่าเคยทดลองเอาวางไว้ล่ะ เอาวางไว้ตะกร้าเป็นเดือนมันก็บ่ตาย
เป็นเดือนก็บ่ตาย
แม่นค่ะ
โอ้ แสดงว่ามันสิขนส่งได้ไกลแฮง
ได้ไกลค่ะ ครับ เพราะว่ามันคายน้ำ คายขี้มันออกแล้ว คือมันจะจำศีลได้เป็นเดือน
ครับ คล้ายๆ มันเข้าไงแบบธรรมชาติเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ นี่ของแม่จะเฮ็ดบ่อปูนเนาะครับแม่
ค่ะ
ครับ สำหรับการเลี้ยงหอยเชอรี่มันมีปัญหาอิหยังที่มัน
มีปัญหาก็คือ ถ้าให้กินพืชแบบผักสวนครัวนี่มันจะกินหลายมันก็น้ำเน่า น้ำเน่าเฮาก็จะเปลี่ยนบ่อย สีก็สิบ่งาม เฮาเน้นพืชน้ำนี่ก็บ่ได้เปลี่ยนน้ำง่าย แล้วก็สีมันก็จะสวย
ครับ โอ้ สำพ่อแม่เน้น จะเน้นพวกเป็นจอกเป็นแหน
แม่น
ผักตบ
ค่ะ หัวอาหารก็ให้ได้ สามมื้อเทื่อก็ได้ หรืออาทิตย์ละสองเทื่อก็ได้
หัวอาหารแบบใดครับแม่
เป็นปลาดุกน้อย ไซส์น้อยสุด แต่ว่านี่บ่ได้ให้ดอก หมายถึงว่าถ้าไผอยาก ครับ แบบให้มันใหญ่เร็วจั่งซี้นะคะ
โอ้ อาหารปลาดุก
แม่น ตัวนี้บ่ให้ เพราะว่าบ่อยากเปลี่ยนน้ำดู
โอ้ มันคือข้อเสียน้ำมันจะเสีย
แม่นค่ะ เพราะว่าลางเทื่อมันกินบ่เบิด มันก็ไปตะกอนอยู่ข้างล่าง มันก็จะเป็นกรด เป็นอันนี้ของอันหัวอาหารนะคะ มันก็จะเฮ็ดให้เปลือกผุนำ
แล้วเพิ่นก็จะผุนำ
แม่นค่ะ
โอ้
สังเกตเบิ่ง ถ้าไผเปลือกผุนี่จะให้หัวอาหารหลาย
ๆ วันนี้มันต้นทุนในการเลี้ยงมันหลายบ่ครับแม่
ต้นทุนก็บ่หลาย แต่ว่าแฮงสิหลายกว่าไปหาผักหาหญ้าอยู่นำนา
หาผักหาหญ้ามา
แม่นค่ะ
มาให้เพิ่น
แม่น ถ้าเฮากินอาหารพืชน้ำจังซี้ ครับ เอ้ย จังซี้ล่ะ พืชน้ำ มันก็จะสีสวย เห็นบ่
ใสอ่องตอง มันจะแซ่บเนาะครับเนาะ
ถ้ามันอันใส่หัวอาหารก็ให้ได้ แต่อย่าให้ดู
ครับ ให้ได้
อาทิตย์ละเทื่อก็ได้
เสริมไปได้
แม่น เสริมค่ะ
ครับ วันนี้ หลังจากมันเป็นไข่จังซี้ครับแม่ จักมื้อมันจังสิฟักเป็นโต
ประมาณอาทิตย์ บางเทื่อก็ 12 หรือ 15 มื้อ
แสดงว่ารอบเพิ่นก็จัดคือกัน
แม่นค่ะ
ครับ วันนี้เพิ่นจะไข่เบิดปีบ่ครับ
ไข่ตลอด ออกเบิดปีเลยไข่เพิ่น
ออกทั้งปี แสดงว่ารายได้คันเฮาวางแผนได้ก็สามารถที่จะสร้างได้เบิดปีเลย
แม่น ได้ค่ะ
โอ้
เป็นอาชีพหลักก็ได้ค่ะ ถ้ามีหลาย
ครับ หลักก็ได้ เสริมก็ดีเพราะว่ามันสิบ่เมื่อยคือยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ
เสริมก็ดี แม่นค่ะ
ครับ เฮาก็ปล่อยไว้จังซี้ สมมุติว่าเฮาไปธุระจังซี้ เฮาก็เอาเปิดน้ำไว้ให้เพิ่นจังซี้
แม่น ถ้าหลักๆ ในการเลี้ยง เฮาก็เตรียมก็ได้ เตรียมเลี้ยงแหนแดงอะดีที่สุด เวลาเฮาไปไสเฮาก็ตักให้มันเลย
แหนแดง
แม่นค่ะ
ครับ พืชก็สามารถที่จะเพาะเลี้ยงได้เนาะ
ค่ะ
ครับ พวกแหนแดง พวกอาหารต่างๆ
ถ้าจอกพวกตบเฮาก็ไปหาเองได้ ถ้าแหนแดงนี่หลักๆ คือดี อันนี้มันเบิดแล้วแหนแดงช่วงนี้
วันนี้เฮาเลี้ยงหลังจากมันแตกเป็นตัวน้อยๆ มันจักเดือนครับ มันจั่งสิขายได้บ้าง
เดือนหนึ่งค่ะ ตัวละบาท ใส่เหรียญบาท ตัวละบาท เดือน
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งประมาณตัวส่ำ
เดือนหนึ่งตัวละบาท
แม่น
ครับ โอ้ บ่อนี่คือไข่หลายแท้ครับ
บ่อนี่จะพ่อแม่พันธุ์
บ่อพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
ไข่แบบอย่างหลายเลยนะครับพี่น้อง
ตัวนี้เดือนหนึ่งก็ประมาณส่ำนี่ โอ้ เทื่อก็ตัวน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่ง
นี่บ่ครับ เดือนหนึ่ง
แม่น ตัวนี้สีสนิม
ครับ
สีสนิมจะบ่ค่อยนิยมปานใด
สนิมนี่
ก็แซ่บคือกัน
มันเกิดหยัง เกิดจากหยังครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดียวกันบ่
พ่อพันธุ์คนละสายพันธุ์เขา คือเปลือกก็จะสีออกคล้ำๆ แหน่จักหน่อยหนึ่ง แต่เนื้อก็สีทองคือกัน
เนื้อก็ทองคือกัน แต่ว่าลูกค้าจะบ่ค่อยมักปานใด
แม่น ค่ะ
แต่ว่ารสชาติเนื้อนี่คือกัน
แซ่บคือกันค่ะ
ครับ แต่ว่าสีสันมันบ่โดดเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ บ่โดดคือสีทอง ครับ
สีทองนี่จะ เพิ่นก็ว่าแซ่บนำ สวยนำ
ก็เบิ่งเลี้ยงไป
สีมันจะแตกต่างกัน
โอ้ นี่ใช่นี่บ่ครับที่เอาไปขาย
แม่นค่ะ
ครับ อยู่นี่ของแม่นิดสิมีการแปรรูป
แม่นค่ะ ลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม
ทุกวันพุธ เฉพาะวันพุธ
ทุกวันพุธ ครับ
เพราะว่าบักหอยบ่มี
บักหอยมันบ่ทัน ใหญ่บ่ทันบ่ครับ
ค่ะ
เอาไปยามใดก็เบิดยามนั้นบ่
ค่ะ
นี่นะครับ บ่อนี้ โอ้ เหลืองอร่ามเลยนะครับพี่น้อง เลี้ยวลงไป แบบเหลืองสวยเลยนะครับพี่น้อง โอ้ สีสันแบบสุดยอดนะครับพี่น้อง งาม ส่ำนี่บ่ครับ เฮาไปลวกจิ้มได้ หรือต้องรอใหญ่กว่านี้แน่
ใหญ่กว่านี้นี่ประมาณส่ำนี้ได้ 3 เดือน 3 เดือนพอดีกิน นี่ตัวนี้ 3 เดือน
โอ้ รุ่นนี้ 3 เดือน
แม่นค่ะ
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้ ลวกจิ้มก็แซ่บ กำลังดี
ใสอ่องตองเลยนะครับพี่น้อง
ถ้า 6-7 เดือนขึ้นไปมันสิบ่แซ่บ
ครับ คือ 3 เดือนนี่เนื้อกำลังดี กำลังพอดี
แม่นค่ะ
ครับ
มันก็แซ่บคือกันล่ะ 6-7 เดือน แต่ว่าถ้าแซ่บอีหลีก็คือ 3 เดือน 4 เดือน
คือช่วงอายุนี่มันจะแซ่บ
ค่ะ
นี่นะครับพี่น้อง
พอดีกินเลย
สีเหลือง
ใส่เหรียญ 10
สวยๆ เลยนะครับ
กว่าๆ อยู่
หน้าเต็มดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บัดนี้มันสามารถที่จะกินเบิดทั้งตาได้บ่
ได้ค่ะ ผู้ลางคนเขาก็แล้วแต่ผู้ แต่ว่าอันทดลองเบิ่งก็กินได้นะคะ
ครับ
บ่เป็นหยัง
กินได้
ส่วนมากลูกค้าก็กินเบิด กินเบิดฮอดไข่มัน ขี้มันพุ้น
<laughs> เอาเบิดยวงเลยวะ
แม่นค่ะ
โอ้ เอาเบิดแบบบ่มีของถิ่มเลย
ค่ะ
ครับ เพราะว่าเฮาก็เลี้ยงแบบ
แม่น เลี้ยงแบบสะอาดอยู่ น้ำอยู่นี่ค่ะนี่
น้ำก็น้ำสะอาดนะครับพี่น้อง ก็บ่ต้องกังวลคือจั่งหอยเชอรี่นาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ หอยเชอรี่นามันอาจจะไปกินทั่วทีปทั่วแดน จะไปกินหยังแน่นะครับพี่น้อง สำหรับผู้มีพื้นที่ว่างๆ เฮาก็ซื้อปอกจังซี่นะครับ
แม่นค่ะ
เนาะ
แม่น บ่ต้องผ้ายางก็ได้ค่ะ
ครับ หรือจะขุดบ่อผ้ายางก็ได้
ค่ะ
ครับ เลี้ยงเล่นๆ เสริมรายได้ไป
ค่ะ ลองเลี้ยงเบิ่งดีเลยค่ะ
ครับ โอ้
บ่มีต้นทุนหลาย
ต้นทุนก็ต่ำ
แม่นค่ะ
ครับ ก็บ่ได้เป็นภาระกับเฮาในการ
ค่ะ ผลตอบรับก็ดี แรกๆ ก็เลี้ยง ว่าสิเลี้ยงไว้ถ้ากินเจ้าของน่ะ
ครับ
เขามาถามขาย เอ้ย ถามซื้อก็เลยขาย ก็เลยขายมาตลอดเลย
วันนี้ลูกค้าที่มาซื้อเป็นกลุ่มใหม่หรือกลุ่มเก่าครับที่
ส่วนมากจะกลุ่มเก่าน่ะหลาย กลุ่มใหม่ก็มีอยู่
ครับ ผู้เคยซื้อไปกินแล้วเพิ่นก็กลับมาอีก
แม่นค่ะ
ครับ
ถ้าผู้บ่เคยกินก็ว่า
ครับ
มันแพงจังซี้นะ แต่ว่าผู้เขากินแล้วเขาก็ติดใจ เขาก็มาซื้ออีก สั่งอยู่ตลอด
ครับ
ส่วนมากก็ลูกค้าเก่าน่ะหลาย
ครับ มันจะมีรสชาติหวานเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดบ่เคยลองกินก็ลองชิมเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับหอยเชอรี่
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้ สามารถที่จะขนส่งเป็นหอยเนื้อต่างจังหวัดนี่ได้บ่
ก็ขายกล่องละ 100 จำศีลให้แถมน้ำจิ้มนำ
แถมน้ำจิ้มให้พร้อม จำศีลให้พร้อม
ค่ะ
คือเอาไป
แต่สิบ่หลายดอกช่วงนี้
<laughs> เอาไป เฮาไปลวกแล้วก็จิ้มเลย
แม่นค่ะ
ครับ ลวกแล้วก็จิ้มเลย แถมน้ำจิ้ม
แต่ว่าปีใหม่สงกรานต์นี่พวกน้องๆ นุ่งๆ มาแต่กรุงเทพฯ เพิ่นก็สั่ง พวกหมู่เพิ่นก็สั่งเป็นออเดอร์ ก็ล็อกไว้ให้เพิ่นนะค่ะ เทื่อละ 50 กล่อง
ครับ โอ้
เพิ่นเอาไปฝากหมู่ เทื่อหมู่ฝากซื้อจังซี้นะคะ
ครับ
สาวโรงงาน
ครับ เบิ่งแต่สีสันมันก็น่ากินนะครับพี่น้อง
อยู่ข้างล่างก็มี
ส่วนทางล่างก็มีนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่ง เฮาเลี้ยงแล้วเฮาค่อยๆขยายออกไปบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ ค่อยๆขยาย เฮาบ่ต้องฟ้าว เรื่อยๆ
บ่ต้องฟ้าว ไปเรื่อยๆ
แม่น ถ้าฟ้าวหลายมันสิอันนี้ <laughs> สะดุด
ว่าต้นทุนมันก็บ่หลายเนาะ
แม่นค่ะ
สำหรับในการเลี้ยงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ พื้นที่ก็ทั้งเทิงก็มุงสาแลนนะครับเนาะ
ค่ะ มุงสแลน
พรางแสงเนี่ยจักหน่อยนะครับ
ค่ะ ถ้าบ่ถืกแสงเลย หอยก็สิสีบ่สวย
ต้องมีแสงแดด
แม่น
นำ
แม่น
ครับ
ตาข่ายก็ต้องเอาถี่
ครับ ประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับ ตาข่ายข้างบน
ตัวนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ได้บ่ฮู้คือกัน
50 80 บ่
8 นี่ดอกคือ
ครับ นี่นะครับ บ่อน้อยๆนะครับพี่น้อง
บ่ออนุบาล
บ่ออนุบาล
ตัวนี้ก็เอาไปลวกจิ้มมื้อวานให้เพิ่น
เฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับพี่น้องนี่ ใส่ลวกจิ้ม นี่นะครับ
ใส่อนุบาล
ปล่อยเพิ่นไว้จังซี่เลยแม่นบ่ครับ
2 อาทิตย์กว่าๆ แม่นค่ะ
วันนี้น้ำเฮาเปลี่ยนอาทิตย์ละจักเทื่อ
ถ้าเป็นอนุบาลนี่คือเป็นเดือนพุ้นเด้ จั่งสิได้เปลี่ยน โอ้ เดือน 2 เดือน
ครับ
เดือนถึง 2 เดือนพุ้น ถ้าบ่อใหญ่กว้างๆ คือบ่อข้างบนนั่นก็ 3 เดือน มันใหญ่ ครับ เต็มที่จั่งคัดออก เพราะว่ามันกินอาหารบ่หลาย
กินอาหารบ่หลาย
มันบ่คือตัวใหญ่ ตัวใหญ่นั่นก็ประมาณ ถ้าบ่อแนวนี้ก็ประมาณเดือนละเทื่อ
ครับ
จะเน้นพืชน้ำนะ ถ้าพืชสวนครัวก็สิเปลี่ยนดูเป็นอาทิตย์ละเทื่อจั่งซี้
ครับ ไข่หนึ่งฟองนี่มันจะได้ประมาณจักตัวครับ
ถ้าฟองใหญ่ก็ประมาณ 700-800 ถ้าส่ำนี้ก็ประมาณ 400-500
อ๋อ ปานนั้นบ่
ค่ะ
แสดงว่าแม่หนึ่ง
ซื้อไข่นี่คุ้มกว่า
คุ้มแฮง อยู่นี่ขายจั่งใดครับ สำหรับไข่
ไข่ก็ขีดละ 300
ขีดละ 300
ค่ะ
ครับ ขีดหนึ่งมันจะได้ประมาณจักฮังครับเนี่ย
อุ้ย ได้ประมาณ 20 กว่าอยู่เด้อ โอ้ บางเทื่อก็ฮังน้อยฮังใหญ่ผสมกัน คุ้มกว่า
20 กว่ารัง
แต่ว่ามันหั้นสิไปดูแลบ่ทันได้เป็นเนาะ
ครับ
ก็สิดูแลยากแหน่จักหน่อย บางคนเอาไปก็
20 รังเอาไป
เบิ่งบ่เป็น
เฉลี่ยไปคูณจัก 500 ก็พอเนาะ
ค่ะ
สอง 50 ห่วย มันบักหลาย <laughs> เป็นหมื่น
ซื้อไข่น่ะเร็วกว่าแต่ว่าก็สิดูแลบ่ทันได้เป็น
ครับ
เพราะว่าบ่ทันรู้จักวิธีเลี้ยงนะ บางคนก็สิบ่ได้เอาหยังให้มันเกาะ มันต้องมีฮากเกาะ ฮากผักตบหรือฮากอันนี้เกาะ
มันจะอยู่นำจังซี่บ่ครับ
แม่น มันจะอยู่ฮากเกาะน้อยๆ ตัวน้อยๆ มันเกาะไว้ ให้มันเกาะอันนั้น มันบ่ทันได้กินอาหารดอก
ครับ สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่ก็มีบ่ครับเนี่ย
มีค่ะ
ครับ ขายจังใดครับ เพื่อพี่น้อง
คู่ละ 50 บาทค่ะ
คู่ละ 50 บาท
ค่ะ
เนาะครับเนาะ สำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แม่น
จะเป็นไซส์ใดครับ
ตัวนี้บ่มี อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเนาะครับเนาะ ไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ตัวนี้ใส่ลวกจิ้ม
ครับ
เหลือบ่อเดียวลวกจิ้ม ลวกจิ้มนี่จะแบบ มันจะบ่ค่อยงามคือผู้อื่น คัดออก ตัวใดบ่งามเราก็เอาไปใส่ชิม แต่ว่ามันก็แซ่บคือกัน
ครับ
ถ้าตัวใดงามๆ เราก็คัดให้ลูกค้า ไปเป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับ นี่นะครับ สำหรับไอเดียในการเลี้ยงหอยนะครับพี่น้อง หอยเชอรี่สีทอง ใช้พื้นที่บ่หลาย แล้วก็ต้นทุนบ่หลายนะครับพี่น้อง สามารถนำไปเป็นอาชีพเสริม แล้วก็อาชีพหลักได้เนาะครับเนาะ ครับ
อันนี้ถ้าเพิ่นเกาะแล้วนี่คือเพิ่นกำลัง
ผสมบ่ครับ
ผสมค่ะ
โอ้ เพิ่นผสมพันธุ์
แม่น
เพิ่นก็ผสมเองกันจังซี่บ่ครับ
แม่นค่ะ ประมาณมื้อหนึ่งวันหนึ่ง 24 ชั่วโมงค่อย
เบิ่งได้บ่ครับแม่ว่าตัวใดตัวผู้ตัวเมียเบิ่งจั่งใด
ได้ แฮงเบิ่งง่ายตัวนี้ โอ้ ตัวผู้สอง ตัวนี้
ผู้สอง
ตัวนี้ตูดขาวนี่ตัวผู้สอง ตัวแม่หนึ่ง ตูดดำ
ตูดดำ เบิ่งหม่องใดครับ
นี่ค่ะ
โอ้ ตัวม่อมๆ มันนั่น
แม่นค่ะ แล้วก็เปลือกเพิ่น ตัวนี้ เอ้ย ฝาเพิ่นจะเรียบ ตูดดำฝาเรียบ
ครับ
แต่ตูดขาวนี่จะฝาขวำลง
โอ้
ตัวผู้
ครับ
ตัวผู้สองตัวนี้
นี่นะครับ วิธีการเบิ่งครับ ตัวผู้ ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมเนาะครับเนาะ บ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ผมบ่าวเชษฐ์กับคุณแม่นิดนะครับก็ขอลานะครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ